สวัสดีครับ บ่ายวันที่ 2 ที่พัทยา หลังจากช่วงเช้าในวิดีโอที่แล้ว เราใช้เวลาช่วงเช้าเล่นน้ำที่สวนน้ำของโรงแรม ช่วงบ่ายของเรา วันนี้เราเริ่มกันที่อาหารกลางวันของเรา เรามาทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารมุมอร่อย สาขานาเกลือ จะตั้งอยู่บริเวณนาเกลือซอย 4 นะครับ ที่นี่บรรยากาศดีอาหารอร่อย เนื่องจากร้านอาหารอยู่ติดริมทะเล สามารถทานอาหารไปชมวิวทะเลไปพร้อมกันด้วยได้เลยนะครับ
รู้สึกมันใกล้มาแล้วนะ
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว เรามาเดินเล่นกันต่อที่ตลาดน้ำสี่ภาค มาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ดูเงียบเหงามากนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้ร้านค้าเงียบเหงา และคนมาเดินน้อยมาก ก็ขอให้กลับมาคึกคื้นเหมือนเดิมนะครับ ตลาดน้ำสี่ภาคจะตั้งอยู่ติดถนนสุขุมวิท อยู่ห่างจากพัทยาใต้ไปทางสัตหีบ ประมาณ 2.5 กิโลเมตร คนไทยสามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้ฟรีนะครับ
ตอนนี้ น่าเสียดาย
มาเถอะเดี๋ยวมันก็ฟื้นอ่ะให้อะไรมันกลับมาปกติอ่ะ เราเคยเดินคนเต็มไปหมดเลยเนาะ เข้ามาภายในก็ยังมีร้านเริ่มเปิดให้บริการกันบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มากนะครับ ใครผ่านมาทางนี้แวะเข้ามาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่กันได้นะครับ
จริงเมื่อกี้น่าจะมากิน
อืม
มันอิ่ม
อืม ซื้อฝากใครมาเตอร์ สั่งอะไร อ๋อ แม่ หลังจากเดินตลาดน้ำสี่ภาคแล้ว เรามาสักการะกรมหลวงชุมพรที่เขาพระตำหนัก ซึ่งเขาพระตำหนักเป็นเขากั้นระหว่างพัทยาใต้กับหาดจอมเทียน บริเวณอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพร จะเป็นที่ตั้งของสถานีวิทยุสทร5พัทยา 104.75 และวัดเขาพระบาท เราสามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนบริเวณทางเข้าเพื่อนำเข้าไปไหว้สักการะกรมหลวงชุมพรได้ เดินเข้ามาเราจะมาพบกับความสวยงามของเมืองพัทยาในมุมสูง และมองเห็นท่าเรือของแหลมบาลีฮายได้อย่างชัดเจน แนะนำมาพัทยาขึ้นมานะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆที่เห็นเมืองพัทยาในมุมสูงได้ทั้งเมืองครับ
อือหือ ก็ใช่มันร้อนไง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แหลมบาลีฮาย เราจะมาลงเรือเพื่อไปตกหมึกและทานอาหารเย็นบนเรือหรู OCEAN SKY นะครับ สำหรับใครที่ขับรถมาสามารถหาที่จอดรถบริเวณรอบๆแหลมบาลีฮายได้ มีบริการที่จอดรถของเอกชนอยู่หลายเจ้านะครับ สำหรับคนที่จะไปตกหมึกและทานอาหารเย็นกันที่ OCEAN SKY ให้มาลงเรือที่แหลมบาลีฮาย จะมีสปีดโบ๊ทรับส่งทุกๆ 20-30 นาที ค่าบริการไปกลับคนละ 250 บาท เปิดบริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะครับ ใช้เวลาในการนั่งสปีดโบ๊ทไม่ถึง 5 นาที ก็มาถึงเรือ OCEAN SKY
ขึ้นไปเลยเธอขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พอมาถึงเรือแล้วให้เดินขึ้นไปบนดาดฟ้า ที่นั่งจะอยู่บนดาดฟ้าของเรือนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการจัดที่นั่งให้นะครับ เราสามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มทานบนเรือได้ ราคาอาหารมีตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป สำหรับเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลาย แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ที่นี่ยังมีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะครับ บอกเลยครับบรรยากาศดีมาก ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกสวยงามมาก ทานอาหารไปนั่งฟังเพลงชมพระอาทิตย์ตก ฟินสุดๆเลยครับ
เต็งถ่ายรูปหน่อย เต็งรู้ไหมว่าเพลียๆอย่างเงี้ยพอกินนี่แก้วเดียวนะตายคือเนี่ย ตายเลยหลับตาย
See you can hurt you somehow. Does you try to create the stars? The season is and let upon the table. The only one rising is for to all alone. Do you think it comes to be time?
'Cause you're messy.
เหมือนพาคู่รักมาฮันนีมูนไงไม่รู้อะ
พนักงานเข้าใน เป็นงาน
ช่วงดึกๆเราลงมาตกหมึกกันนะครับ บริเวณชั้นล่างรอบๆเรือจะเป็นบริเวณสำหรับตกหมึก จะมีคันเบ็ดให้ตกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคนที่ตกได้ จะมีเจ้าหน้าที่ทำซาซิมิหรือปิ้งย่างให้ฟรี พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและวาซาบินะครับ ในวันนี้เราก็ตกได้1ตัวนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยสำหรับการตกหมึก และเราก็ขอจบวันนี้กันที่ OCEAN SKY นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกท่านสามารถกดติดตามตรงบริเวณรูปปุ้ยด้านขวามือ ตามลูกศรที่ชี้ได้เลยนะครับ